สวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะฮะนี่ เราก็จะมาดูนะครับการ เกลี่ยนะครับเกลี่ยพื้นนะครับให้เสมอกันนะฮะ
เออไม่ขวดขวานี่ นี่นั่งอยู่หันละเจ้ามาเดี๋ยวอย่ากวดกลับมาอย่ากวดกลับมา
นี่นะครับ นี่ฮะ
ถ่ายอยู่หันละ
การเกลี่ยนะ
ถ่ายอยู่หันละ
พื้นอาจจะไม่เรียบนะจริงๆ จริงๆแล้วเนี่ย แบบเนี่ยมันจะต้องทำให้มันเสมอกันให้เท่ากันนะครับเวลาทำปูนก็จะเอาแบบเป็นหลักเนาะ มันถึงจะเท่ากันได้นะครับ คลิป ต้องเอา
กวดไว้
เนี่ยมันต้องใช้แบบเป็นหลักด้วยมันถึงจะได้นะ
ไล่กลับมา ไล่ระดับ
ถ้างั้นมันจะไม่เสมอมันจะสูงต่ำไม่เท่ากัน ต้องใช้แบบเป็นหลัก แบบแม่พิมพ์ของของตัวนี้นะครับ
โอเล็กแล้วก็ใส่สามเหลี่ยมมันเนาะเอาเล็กนี่ยัง จับไป เดี๋ยวเอาตัวเล็กยังใส่ ฮะ เสียวเล็กยัง คนงานใหญ่ปะนั่น ทำนี่ก็ใส่ได้แล้วสามเหลี่ยมเจ้า คุณตองที่หนึ่งเนาะเล็กหยั่ง
นี่ครับกำลังแนว การเกลี่ยนะครับเนาะ ทำเท่าที่จะทำเรียบได้นะครับแล้วก็ให้เสมอ ทุกที่นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังทำได้อยู่เพราะว่าปูน มันยังไม่เซ็ตตัวนะครับ ยังเป็นน้ำอยู่ก็ถือว่ายังทำได้ดี ปรับได้ง่าย ถ้ามันแห้งไปแล้วมันจะปรับไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ช่วงนี้แหละประมาณ สองชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงสองชั่วโมงนี้ทำได้เลย ถ้านานไปกว่านั้นก็จะลำบากนะครับ ถ้าปูนเซ็ตตัวได้ก็ การเกลี่ยก็จบลงทันที อืม นี่ครับ แมงนี่อ่าจะปูกระเบื้องพื้นไหม
อันไหนอ่ะ
เนี่ย ปูไหม
ยังไม่รู้เลย
อ้าว
แล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีเขาจัดให้
อ๋อเหรอเราก็ต้องถามแล้วล่ะเพราะว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยถ้าปูกระเบื้องก็ต้องปูกระเบื้อง ตอนที่ขึ้นอ่าขึ้นผนังแล้วก็ต้องปูเลย
นอนอย่างนี้ก็ได้แบบนี้
แบบนี้มันก็ได้แต่มันก็ไม่สวยไม่เรียบ แล้วเป็นสองชั้นไหม ผนังเป็นสองชั้นไหม หรือเป็นสังกะสีปิดอย่างเดียวหรือยังไง หรือเป็นเป็นอ่าเป็นอิฐบล็อกอย่างเดียว
อิฐบล็อก
แต่เป็นนี่เลย
ผมไม่เอานอนหรูหราก็ได้ผมนอนยังไง
อ๋อเหรอ ไม่รู้สิก็นึกว่ามันต้องทาสีไหม น่าจะทาหน่อยนะ
เดี๋ยวผมทาเองเรื่องทา
เหรอ อ่า
ใช่ไหมพี่ผมก็ไม่รู้ทำบ้านมันต้องทำแบบไหน
โอ้ไม่รู้เลยเหรอโอ้โหนึกว่าจบโยธามานะ
จบโยธาอะไรนะ
ฮะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
จบสถาปนิกมาเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับนะตอนนี้ก็เริ่มเกลี่ยเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะ อ่า นี่นะครับบรรยากาศนะครับเนี่ยวันนี้ นะฮะ อืม
บิน น้ำตาล เกลือแดงครับ
อืม
มันชอบได้อย่างเงี้ย ดิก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 เก่า
ชอบมันตา ความสุขนะแล้วมันเจอ เอฟ ซี ใจดีอ่ะเจอแอดมินใจดีช่วยสนับสนุนเนี่ย ขอขอบคุณไว้ตรงนี้นะครับ คุณประสิทธิ์ส่งแตงโมมาสามชิ้นขอบคุณมากนะครับคุณประสิทธิ์
อ่ะนี่นะใกล้เสร็จแล้วนะครับเนาะ ใกล้เคียงมากที่สุดแล้วตอนนี้นะครับ
เห็นแล้วอยากกินเลย แตงโมนี่ดีนะ กินแล้วท้องเสียคือฉี่บ่อยนะมันเป็นบำรุงเลือดบำรุงลมนะ
ว่าหนู
เออเห็นเขาบอกว่าเป็นงานวิจัยผมก็ไม่ทราบนะเขาบอกว่า
หนู ถ่ายแล้วหนูก็ไปตัด ไม่ได้แบบถ่ายแล้วลงเลยนะ
ยาอะไรอ่ะ
ถ่ายแล้วก็ไปตัดต่อใส่เพลงใส่อะไร
อ่าช่วยอะไร ฟื้นฟูสมรรถสมรรถภาพทางเพศของท่านผู้ชายนะ
อ่า
แต่ผมก็ไม่รู้อะฮะ
ใช้เวลาอยู่นะ
ผมกินทีไรฉี่บ่อยทุกทีฮะไม่เคยรู้สึกเลย
ชีวิตต้องสู้ชีวิต
กินเนี่ยถ้ากินกลางคืนด้วยไม่ต้องนอนนะ เดี๋ยวลุกฉี่ทั้งคืน
ชีวิตโอ้โหก็
หนึ่งร้อยสี่สิบแปดไลค์แล้วครับ
เมื่อวานเน็ตกระจาย
อืม
คนขับรถหูตึงไง
เหรอ
อ้าวก็อยู่กับเสียงดังอ่ะ
ไม่ได้เปิดกระจกมา
คนถ้าอยู่กับเสียงดังจะหูตึงนะ
อ๋อ
อ่า จริงแล้วแล้วพูดเบาไม่เป็น
อ๋อ นี่ฮะ
พูดดังอ่าจนติดติดนิสัยฮะก็เหมือนผมนี่แหละ
อ่า
ครัวคุณแต๋วตอนนี้อยู่เชียงใหม่ครับพี่แดงอากาศหนาวที่สามองศาค่ะโอ้ยมาธุระเรื่องบ้านและรีสอร์ทค่ะมาจัดแต่งให้สวยงามต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะอ๋อ
นี่นะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณแต๋วขอบคุณอีกครั้งนะ บรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ ไปรับบรรยากาศหนาวบ้างนะแต่คนไทยบรรยากาศขนาดนี้ก็โอเคนะพอรับได้นะรับได้ก็กำลังดีกำลังดีนะ
โทรศัพท์
อ่า
มันเป็นกล้อง
ขอให้ คุณแต๋วเดินทางไปมานี่ขอให้ปลอดภัยนะครับให้สุขภาพแข็งแรงให้ธุรกิจและให้ธุรกิจเจริญก้าวหน้านะครับ ในยุคในยุค
ก็คลิปนี้นะครับขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
อะไรยุคโควิดนี่ โควิดนี่ หนักเหลือเกินนะคนทำธุรกิจโดยเฉพาะ
น่าจะโอเคแล้วประมาณนี้นะครับเนาะ
โดยโดยเฉพาะนะเอ่อทำธุรกิจเกี่ยวท่องเที่ยวที่พักอะไรพวกนี้เหนื่อยนะเหนื่อย
สำหรับพื้น นะครับ โครงสร้างนะครับเนาะ
แต่ก็สู้ต้องสู้ด้วยใจนะตอนนี้สู้เออมีเท่าไหร่ก็สู้ไปเท่านั้นนะ
นี่นะครับ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
ขอบคุณมากนะครับคุณแต๋วนะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับเนาะ
วันนี้ถ้าได้เปลี่ยนบรรยากาศนักท่องเที่ยวบ้าง
ขอบพระคุณมากครับนะครับ
ผมก็รอ